สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผลงานในวงการไม่ธรรมดา จำได้มั้ย กิ๊ฟท์ พัฒน์นรี นางเอกดังยุค เก้าสิบ ก่อนผันตัวเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน จำได้มั้ย กิ๊ฟท์ พัฒน์นรี นางเอกดังยุค เก้าสิบ กับผลงานในวงการบันเทิง เคยประกวดชนะแพนเค้กก่อนผันตัวเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน ทำเอาหนุ่มๆบ่นเสียดายกันยกใหญ่ เมื่อรู้ว่ากิ๊ฟท์ พัฒน์นรี ธีรโชติภูวนันท์ อดีตนางเอกดังยุค เก้าสิบ เฟดออกจากวงการบันเทิง ผันตัวไปเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน ซึ่งดูเหมือนว่าธุรกิจของเธอจะกำลังดำเนินไปได้ดีไม่น้อย กระทั่งล่าสุดโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจ สอทบุกค้นบ้าน หลังนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก่อนหน้านี้ตอนที่กิ๊ฟท์ พัฒน์นรี ธีรโชติภูวนันท์ยังโลดแล่นในวงการบันเทิงนั้น เธอโด่งดังไม่น้อย ซึ่งผลงานด้านวงการบันเทิงนั้น กิ๊ฟท์ พัฒน์นรีได้ชื่อว่าเป็นนางเอกดังยุค เก้าสิบ เคยมีผลงานภาพยนตร์ สองสาม เรื่อง เล่นคู่กับเขาทรายและหมออ้อย โดยก่อนเข้าวงการเคยเป็นดาวคณะที่มหาวิทยาลัย เป็นดาวยูลีก และเป็นดาวเชียร์ยูลีก ตอนไปประกวดมิสลาปิดปีเดียวกับแพนเค้กเขมนิจและกิ๊ฟท์ได้ที่หนึ่ง เป็นการประกวดเพื่อเฟ้นหาพิธีกรหน้าใหม่ ก่อนมีโอกาสเข้าไปเล่นภาพยนตร์ ต่อมากิ๊ฟท์ พัฒน์นรีห่างหายไปจากวงการบันเทิง โดยไปเรียนต่อปริญญาโทที่ออสเตรเลีย เปิดร้านอาหาร หลังเรียนจบกลับมาทำงานที่เมืองไทย กิ๊ฟท์ พัฒน์นรีผันตัวไปเป็น ซี อี โอ ทำธุรกิจอาหารเสริมความงาม และเป็น ซี อี โอ ไฮโซที่มีข่าวเยอะมาก ผันตัวจากนักแสดงมาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ได้รับรางวัลมาถึง สิบห้า รางวัล โดยเมื่อปี หกสิบ เคยไปออกรายการตื่นมาคุย กิ๊ฟท์ พัฒน์นรีจากนักแสดงกลายเป็นเจ้าของธุรกิจระดับร้อยล้านด้วย กระทั่งล่าสุด กิ๊ฟท์ พัฒน์นรีถูกตรวจค้นบ้านก่อนจะถูกยึดผลิตภัณฑ์ต้องสงสัย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการตรวจยึดเพื่อตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจากการตรวจค้นได้ทำการตรวจยึดคอมพิวเตอร์ ผลิตภัณฑ์ต้องสงสัยอีกจำนวนหนึ่ง ส่งพนักงานสอบสวน สภ.ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ